อันสนับง่านี่เอาไว้ให้พี่น้องดาวยืมเด้อพี่บัวเด้อ
เออ
ใส่เกียร์ถอยดอกคุณโอ้บ่อยากมายืนเฮี้ยงคู่กัน
เออ <laughs>
อย่าถามกันอย่าถามกันเลย
อ่าอุ้อุ้มบุญใส่ชุดว่าวิวบ้างนะอุ้มบุญนี่
ผู้บ่าวหลายได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวหลาย
เออ ผู้บ่าวหนึ่งตัวสองตัว สามสี่
อันยะ
ห้า
ผู้บ่าวหลายผู้บ่าวหลาย
สี่ สี่ห้าสี่สี่เหรอ สาวสอง
อันผู้บ่าวหลายก็เลยใส่ชุดมาออยแน่หามีผู้มักว่าซั่นว่า
อืม
ขนาดเลิศรักเดินผ่านเฉยๆร้องตามเลย วันนี้มาหกเชือกนะคะหกเชือก
อืม
พี่บัวเลิศรักพี่ปีน้องดาวอุ้มบุญนะคะ
อ๋อ
ใจ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะคะ เตรียมตัวไปเข้าโรงเรียนต่อนะคะ
เออ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย
ก็จะไป
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนนะคะนี่
กินแย่งกันเลยครับ
โอ้ใช่เลยไปเลยต่อเลยสินี่ แม่ว่อนไปห่อเอาเนี่ยกินไปกินอยู่เดินไปกินอยู่โรงเรียนก็ได้ไปห่อเอา
เออ
คอยต้มไก่ไว้อยู่
นั่นน่ะเขาก็มีลาบหมูกันไปห่อเอา
โอ้
ลุงมน
เลิฟเลยน่าจะสูงกว่าเลิฟเลย
ห่อลาบหมูไปนั่นเด้อ ห่อไปปุ่น
ว่าอุ้มบุญง่ายนะย่างตามเลยว่ะ อุ้มบุญไหมย่าง
ย่านพี่ป้ายหาย
ย่างตามต่อย
เออย่านพี่ป้ายหาย ถ้าพี่ป้ายหายนี่เป็นเรื่องเลยนะคะนี่ เออปกติแล้วเมื่อคืนพี่ป้ายบ่มาน้ำเพิ่นเพิ่นห้องหาพี่ปี
ๆอ๋อ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว พี่ป้ายหายแล้วพี่ป้ายไปแล้ว
เอ้ย เอ้ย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 
ป้ายไปแล้ว อาดลาดเลยคุณไปน้ำพี่ป้ายอาดลาด
พี่บัวยืนกินในร่มอยู่
สบายพอ อีกเลยค่ะบัดนี้พี่ปีวางมือได้แล้ว
กับเลิศรักนะ
มีพี่ป้ายมาซอยแล้วบัดนี้ อ่า
อืม
สาวปีพี่บัวน้องเลิศรักนะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะไปโรงเรียนนะคะตอนนี้น้องดาวกับชายเลิฟไปเรียนแล้วนะคะ แล้วยังพี่อ้นอยากได้ของเขาติ จับแล้วจับอีกแต่ โอ้โอ้มาเดี๋ยวนะ
โอ้ใส่โอ้ใส่โอ้ใส่เออเอ้ย
เอาลองเบิ้งโอ้ รอแถวะ
คือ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 
โอ้ยโยโยคือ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 เลิศคือ
เออ ใส่ไปรอเลย
อัตว่าย่ำย่ำเอาปากลงไอ้หมดเด้อนั่นแม่บ่เห็นสลักเลย โอ้ รอให้ยาวกว่านั้นก่อนเลิศเอ้ย
อย่าตากแดดได้ลูกเดี๋ยวดำ
แต่เล็กๆนี่แหละจะได้ชิน
เออ
ไปห่อเอาไปเป็นตึง หลายอยู่ตัวต้มไก่นี่ลาบหมูก็มี ทอดสี่โครงก็มี
ซิ่งดี พี่เลือดแต่งซิ่งดีว่ะ
ฉันประกล้าห่อบอกเลยไหม
อืม อืม
โอ้พี่ปีแตกกลางแล้วบัดนี่ โอ้มีผู้ตาวผู้เดียวบัดนี่เอ้า
อืมดูปีใหม่บอก
พี่ปีบอกจะเลือกใครดีเนี่ย
เยอะ
เออ เอาผู้บ่าวบัวว่าไง
เพื่อนรักหนุ่มไทยบ้านเหรอ
อันเลือดลักนั่นอันพ่อแม่เพิ่นไปหน้าดุแหม่
อ๋อ
เพิ่นก็เลยใส่ชุดเจ้าหน้ามาไงขาไล่ฮอดหัว
บัวนี่กินอย่างเดียวเลยบัวเนี่ย
คอเลย
เขาบอกเสียบัวกำนันเลิศครับ
<laughs> ผู้บ่าวอินเดียนะคะผู้บ่าวอินเดีย อืมอืมใช่ค่ะ
เออมากินหญ้ามากินหญ้า
แม่ไฟเพิ่นไปแล้วค่ะแต่ว่าแม่ว่อนเพิ่นสิห่อไปอยู่ค่ะแม่ว่อนกับแม่สีสิห่อไปกินอยู่โรงเรียนเด้อค่ะ
เออ ไปไป รักหยากับบ้านก่อนนะ
ค่ะ
เอาเลยมาเดียวผม เอาถือถือไป เอารถมาดีกว่าลืม ไปไปไปลูกไปเออ มีสโลไหมสโลมาหนังอินเดียไหม เดี๋ยว โอ้ยกล้อได้ด้วยโอ้ โอ้ เดี๋ยวเราบึ้นๆก่อนนะครับ เอาละเอาละอะไร แม่กับลูกแล่นหากัน แม่กับลูกแล่นหากันแล้ว โอ้ตกหลุมโอ้ยดอ เว้ย หมามาขุดหมาหมาหมาขุดไว้ โอ้แดดร้อนมากครับผม แสบหน้าเลย ดีนะทาครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบนะครับบวกกับ หน้าเข้าไป สิบห้านาที แต่งตัวครึ่งชั่วโมงมางานห้าวิ อ้าวมีบัวตุมบัวลอยนั่งอยู่ตรงนู้น เอ้ย ลูกบุญจ๋า ลูกบุญจ๋าทำไมน่ารักจังเลยลูก พี่เลิศก็มาพี่เลิศครับ โอ้ย หนุ่มหนุ่มไทยบ้านปิดตาแล้วหนุ่มไทยบ้าน ฝากอุ้มบุญคิคุอาโนนิ บัวบาน แปลงร่าง โอ้ถอดเองถอดเองอีกอ่ะโอ้โหถอดเองอ่ะ ใจเย็นลูกใจเย็นลูก อยากถอดเองเหรอลูก อืม เดี๋ยวเอารถออกครับลุง ผูกน้ำเซาหน่อยไงเบง ทำหน้าตาใจไหลอยู่ ถอดปอกงากัน อืม โอ้ ดู ถอยลูกถอย อืม เดี๋ยวไป ถอยรถก่อนนะฮะแม่แม่ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ